หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม ร่วมกับส่วนราชการ เทศบาลเมืองเลย และป้องกันภัยจังหวัดเลย เร่งขุดลอกปรับพื้นที่ เสริมคันดิน ทำแนววางกระสอบทรายบิ๊กแบ็คในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย พันเอกณัฐชัยปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติงานของชุดบรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม ร่วมกับส่วนราชการ เทศบาลเมืองเลย และป้องกันภัยจังหวัดเลย เร่งขุดลอกปรับพื้นที่ เสริมคันดิน ทำแนววางกระสอบทรายบิ๊กแบ็คในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย ตามแนวริมตลิ่ง เพื่อป้องกันน้ำเลยเอ่อล้น เข้าในพื้นที่เสี่ยงรับผลกระทบ ภาวะน้ำเอ่อล้นตลิ่งในชุมชน เขตเทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดเลย ตลอดจนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง สำหรับด้านสถานการณ์บรรเทาสาธารณภัยนั้น จากเหตุอุทกภัย อิทธิพลพายุหนองฟ้า ทำให้เกิดฝนตกหนัก ตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา มีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเลย สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอภูหลวง อำเภอภูกระดึง อำเภอวังสะพุง และอำเภอด่านซ้าย สำหรับอำเภอเมืองเลย และรอบนอกได้แก่ ตำบลนาอ่าน ตำบลชัยพฤกษ์ และเทศบาลเมืองเลย ซึ่งสถานการณ์อุทกภัยดังกล่าว ได้คลี่คลายกลับสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ทุกส่วนราชการในพื้นที่ยังคงเฝ้าระวัง ติดตามสถานการณ์ ข่าวสารอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมการและวางแผนในการป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนต่อประชาชน รวมถึงความเสียหายกับสถานที่สาธารณประโยชน์ในพื้นที่ให้มากที่สุด